เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ โอ้ย ชาวแก๊ง อาร์ สิบห้า ไปฮะเดี๋ยววันนี้รอมานานแล้วเป็นปีแล้ว ซี บี อาร์ สาม อาร์ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ไปลองดู ไปฮะ เฮ้ย มันสตาร์ทยังไงอ่ะ มัน กดปุ่มนี้ใช่ป่ะ
ข้างๆกดข้างๆเข้ามา
กด ปั๊บ โอ้โห สะดวกสบาย
สตาร์ทได้เลย
ง่ายเหลือเกิน อันนี้หมดแรงสุดเลยใช่ไหมพี่
หมดแรงสุด
โอเค ได้ เดี๋ยวไปลองนะ เดี๋ยวจะมาบอก feel ว่า เป็นไง แต่จากการเข็นเนี่ย โคตรจะเบา รถเบาจริงครับ อ่า จริงๆ
ขี่เปิดอะไรออกไม่สะบัดไม่มี
อืม แต่ตาม Data Sheet ตามตามสเปคมันอะ ก็ไม่ได้ห่างจากตัวพันทั่วไปนะ น้ำหนักแต่ว่าเหมือน ซี จี มันดีอะเรายกขึ้นนิดเดียวก็ไปแล้วอะ ความรู้สึกแรกที่ขี่ก็คือแค่แม่งหมอบว่ะ หมอบกว่า เอส พันนะ เฮ้ย feel มันได้นะ รถไม่สูงไม่สูงเท่าไหร่นะ สูงพอๆกับ เอส พันตัวใหม่ครับ เดี๋ยวไปลองดู โอ้ โอ้โห The best เย็ดเท่ อ้าวเข้าเกียร์หนึ่ง โอเค ได้แล้ว อันนี้รถเดิมๆเลยนะ แต่ปลดกล่องมาแล้วนะ อะไรพี่ มันให้เข้า มันให้เข้าศูนย์ เช็คระยะ รถเบามากฮะ โหย ขี่แค่นี้ยังรู้สึกพลิ้วอ่ะ เอาจริง แต่เดี๋ยวผมว่าพลิ้วเพลอะไรไม่รู้หรอก แต่ว่าสนใจว่ามันแรงหรือเปล่า เฮ้ย คล่องแคล่วว่องไว โอ้ ถ้าใคร <coughs> ขี่ตัวเก่ามานะแล้วมาขี่ตัวนี้นะ จะบอกว่า feel ขับคนละเรื่องเลย แต่นี่มันจะหมอบกว่านะ มันจะดู racing racing กว่า เดี๋ยวลองเปิดดูหน่อย โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่า <coughs> เขาเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนอะไรใหม่นะ ต้นไม่มีเลยฮะ ต้นแนวแนว อาร์ หก เลยอะนี่ผมออกเกียร์หนึ่งนะ แต่รอบไม่ตึงมือนะตอนเนี้ย เห็นนะ ต้องรอจังหวะนะ ถามว่า แรงไหมผม ผมว่ามันแรงนะ แต่ว่ามันไม่ได้แรงในรอบต้นน่ะ คืออย่างเช่นถ้าเราปกติเราเข้าโค้ง อยู่ <coughs> เกียร์สามอย่างเงี้ย รถปกติอย่าง S พันผมยกตัวอย่าง S พันผมเข้าโค้งอยู่เกียร์สาม แต่ ซี บี อาร์ พันเนี่ย <coughs> ตัวใหม่เนี่ย ผมว่าต้องเข้าประมาณเกียร์สอง มันถึงจะออกจากโค้งได้แบบ ได้เร็วกว่า โอ้แต่ถือว่า ต่างกับตัวเก่าเยอะฮะ เอาจริงๆ แล้ว feel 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 การนั่งนี่คือกระชับมาก คือแบบว่ามัน มันเกาะเราเกาะติดไปกับรถเลยอ่ะ โอ้แม่งดีว่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แรงนี่อาจจะต้องเอาไปทำหน่อยนะผมว่า มันรอบต้นมันไม่รู้สึกสักเท่าไหร่อ่ะ แต่รอบปลายๆนี่เอาเรื่องแล้วดึง ดึงจัดเลยอ่ะ เนี่ยอย่างปกติถ้าเราจะเล่นกันใช่ไหม ออกเกียร์สองอ่ะออกไม่ไหวจริงๆกว่ามันจะออกเนี่ย ไปไม่ถึงต้องลงไปเกียร์หนึ่ง อัตราทดมันยืดมากเลยอะ คือเมื่อกี้ผมลอง เปิดเกียร์สามอะเพื่อจะทำให้มันรอบตัดนะฮะมันไม่ตัดสักที มันแบบยืดมากอะเอาเอาเป็นรถที่แบบว่า โอเครถแข่งเลยอะ เอาไว้ใช้รอบสูงๆให้มัน เรียกว่าอะไรอะเพราะในสนามมันใช้รอบสูงๆอยู่แล้วฮะ ออกเกียร์สี่นี่ เราขี่มาร้อยกว่าสมมติร้อยกว่าออกเกียร์สี่นี่ไม่มีแรงเลย เราต้องเชน โอ้ วู้ โคตรดึงรอบสูงๆนะ โอ้ ชุดเบรกที่ให้มานี่ก็โอเคเลยนะ เบรกเบรกคือดีเลยอะ คือจะบอกว่าถ้าจะพูดว่ามันแรงขนาดนั้นก็ ก็คงจะฟังดูโกหกนะผมว่า คือมันไม่ได้ ผมจะพูดยังไงดีวะ คือมันแรงในใน ในรอบสูงๆฮะแล้วก็อัตราทดของเกียร์มันอะ ยืดมากๆก็คือเรามีรอบให้ ให้เล่นได้เยอะ เรามีรอบให้แบบว่า ไปได้อีก อัดรอบเข้าไปได้อีกอะมันไม่ใช่แบบว่ากดปื๊ดโอเคมาเร็วจริงแต่ก็หมดมาเร็วจริงแต่ก็หมดแต่นี่มันมันดึงไปเรื่อยๆของมันอะ อันนี้จาก feel ของผมนะ feel ของคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่ว่าการขับขี่นี่ โคตรจะดี แต่ว่าถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้นะก็ต้องไปทำ โหใช้ได้เลยนะ Honda ทำมาครั้งนี้ถ้าทำแบบ แรงกว่านี้สักหน่อยนะโอ้โห ขี่มันเลย เนี่ยแบบ ลองฟังเสียงว่าออกที่สี่สิบ ไม่มีแรงออก โอ้ต้องรอมันดึงนะ ต้องรอมันดึงนิดนึง มันถึงจะมีแรงออกไปแต่ว่ารอบต้นนี่คือไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อย่างอื่นดีหมดดีทุกอย่างเลยจริง แต่อยากแรงเราก็ไปทำมาได้นี่ถูกไหมฮะ คือรถมันขี่ดีอยู่แล้วส่วนเรื่องความแรงอ่ะมันไปเพิ่มเติมได้อยู่แล้ว โอ้โหประทับใจครับพูดจริงๆรถแบบ รอบสูงๆนี่ดึงรอบสูงๆนี่ดึงตัวโยกเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยนะถ้าใครจะเอามาแบบว่า ออกตัว บิด power wheelie นี่ น่าจะยากอะเพราะมัน เนี่ยมันไม่ไปอะมันมันต้องรอรอบของมันนะถ้าใครขับ อาร์ หก feel แบบ อาร์ หก เลย feel แบบตัวหกร้อยรอบรอบสูงๆเลยฮะ มันจะถือว่าเฟี้ยวเลยอะ เมื่อกี้ลองลากเกียร์สองจนรอบตัดนะเหลือไปมองดูก็ สองร้อยกว่าแล้วนะเกียร์สองอ่ะ S พันนี่เกือบสองร้อยถ้าจำไม่ผิด S พันประมาณร้อยแปดร้อยร้อยเก้าสิบอันนี้สองร้อยกว่าแล้วอ่ะ คืออัตราทดเกียร์มันคนละอย่างกันเลยฮะ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า ใครชอบแบบไหนละ ถ้าชอบแบบ ต้นจัดๆก็คงต้องไป S พันไม่ก็จิกเซอร์ แต่ถ้าชอบปลายไหลๆก็ต้อง ซี บี อาร์ พันตัวนี้แหละผมว่า โอ้พระเจ้า แรงเอาเรื่องฮะ ประมาณขี่ อาร์ หก เลยอะ รถลากรอบอะอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดเราเราอยู่ในเกียร์สามอย่างเงี้ย อ่า เหมือนอย่าง S พันอะจะอยู่ในเกียร์เกียร์สี่ยังบิดออกไปได้ แต่เนี้ยเกียร์สามอะผมต้องเชนลงไปเกียร์สองแล้วก็บิด ถึงจะออกไปได้นะถึงจะออกไปแบบ ทันชาวบ้านเขาเออพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ถือว่าแต่ถ้าถามว่าดีไหมโคตรดี คือมันเป็น feel ที่ มันไม่เหมือนรถคันอื่นนะ มันมันไม่ค่อยมีตัวพัน ตัวพันตัวไหน feel ที่ เป็น feel ลากรอบเยอะๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะซูอย่างเงี้ย บี เอ็ม อ่า แซด เอ็กซ์ หรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันก็นะมัน รอบต้นๆมันมีเยอะกว่านี้ แต่อันนี้ถ้าทำนะถ้าถ้าทำผมไม่รู้ว่าต้นมันจะเอาเรื่องกว่านี้เยอะไหมนะต้องไปลองดู อีกอย่างนึงฮะรถไม่ร้อนเลย ไม่ใช่ไม่ร้อนเลยร้อนนิดเดียวร้อนตรงร้อนตรงหลังขาตอนเนี้ยถ้าขี่แล้วรู้สึกว่ามันร้อนตรงหลังขาแต่ตรงอื่นไม่ร้อน แต่ถ้าถามว่าร้อนแบบทนไม่ได้ไหมก็คือ สบายอะแค่นี้ ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่ ไม่ร้อนเลยอะเออ ถ้าเทียบกับ วี โฟร์ วี โฟร์ ร้อนกว่า โอ้ อีกอย่างหนึ่งเรื่อง Quick Shifter Quick Shifter คือ พูดไงดีดีงาม ใช้คำว่าดีงามเนี่ย โคตรจะชิด มันน่าจะออกแบบมาให้ใช้กับอย่างเงี้ยรอบสูงๆอย่างเงี้ยฮะยิ่งยิ่งยิ่งเราทำรอบเยอะๆ อ่า Quick Shifter ยิ่งเข้าได้ชิดมากขึ้นนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกเกียร์หนึ่งลองฟังเสียงดูนะ เห็นไหมเนี่ยไม่มีเลยไปด้วยนี่ผมเต็มปอกแล้วนะเมื่อกี้คืออัดเต็มปอกตั้งแต่แรกเลยนะเดี๋ยวให้ดูใหม่ เดี๋ยวผมลองอัดเต็มปอกนะ เนี่ยเต็มปอกแล้วไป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  โอ้ย จากที่ผมสังเกตอาการนะ ผมเริ่มบิดตั้งแต่สี่สิบเมื่อกี้ คือเริ่มหมดปอกคืออยู่ที่ความเร็วสี่สิบแล้วหมดปอก บิดหมดปอกเลยที่เกียร์หนึ่ง มันจะยังไม่ค่อยไปฮะจนกว่าเลขไมล์เราจะถึงประมาณร้อยนึงอะ หลังจากนั้นคือพุ่งนรกแตกเลย โอ้โหประทับใจจอร์ด โห ครั้งนี้ Honda ทำรถมาได้ ผมว่าดีเลยอะถ้าเต็มสิบผมให้ ให้เก้าเลยอะ นี่พูดจริงๆ ให้แปดครึ่งเก้าเลยอะ เพราะว่า นิดเดียวที่อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะที่ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ก็คือรอบต้นแต่มันก็มีข้อดีในรอบปลายฮะแล้วมันปิดยังไงวะเนี่ย ปิดนี่เหรอ แล้ว ดับเครื่องไงวะเนี่ยเอ้ยดับเอ้ยปิดนี่ยังไงวะเนี่ยหมุนเหรออ๋อ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ การขับขี่คือแบบ คล่องแคล่วมากอ่ะ
ยังยังม้วนไม่เสร็จ <laughs> นี่ขนาดพูดมาตลอดทางนั้น
เฮ้ยรถดีจริงว่ะ รถดีจริงแต่ว่าอย่างที่บอกอะต้น ต้นต้นไม่ออก
ใช่
ต้องอย่างเกียร์หนึ่งผมเต็มปอกสี่สิบต้องไปรอสักร้อยนึงอะมันถึงจะพุ่งแบบ
ใช่ใช่เหมือน VTEC มาเหมือน
เออพุ่ง
VTEC มา
ใช่เหมือนมันแบบ
พอวาล์วเปิดแล้วเปลี่ยน
อืมแต่นี่ไม่มี VTEC นะฮะ
อ่าไม่
คือเป็นวาล์วท่ออะไรพวกนี้เนาะใช่ไหม
สีแบบที่ท่อไอ้
อืม
ตรงแคปอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าถามว่า น่าซื้อไหมผมบอกเลยน่าซื้อ พี่ดอนต้องจัด อีกคันหนึ่ง โหใช้ได้เลยฮะรถ แล้วนี่ถ้าทำนี่น่าจะแรงนะ โหเฟี้ยวว่ะ ต้องโดนแล้วล่ะ
ต้องเดินเปลี่ยนคนอีกคันละ
ต้องโดนอีกคันแล้วล่ะ
โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อ๋อ shifter คือเนียนมากฮะเบรกก็ดี ไม่มีอะไรจะติอ่ะจริงๆยกเว้นไอ้เรื่องต้นนะ เรื่องเรื่องเรื่องต้นอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบนะบางคนบางคนอาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าผมชอบรถที่ต้นมันหนักๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ขี่ไป แบบสองสามร้อยอะไรขนาดนั้นไม่ค่อยได้ขี่ ฮะงั้นวันนี้ไปแล้วถือว่า ได้ลองแล้ว พอแล้ววันนี้ ฮ่าสุดยอด เยี่ยม เดี๋ยวไปศูนย์ Honda ก่อนพรุ่งนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย